สวัสดีค่ะกลับมาในเรื่องเล่าเช้านี้นะคะ
ค่ะ มาเลยค่ะ อันนี้เป็นเหมือนในอุโมงค์นะ
อะไรอ่ะ ใช่รักนี้ชั่วนิรันดร์อะไรเงี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุโมงค์ผับเออ อันนี้น่ากลัว
เอออันนี้มันจะต้องเป็น
อันนี้มัน โอ้โหไม่ใช่อันเนี้ยยังไม่
ไอไอตัว Slender Man นะเมื่อกี้นะใช่ไหม
ยัง นี่ยังเดินไม่ถึงสุดไหนเลยนะ
อ๋ออ๋อโอเคเดี๋ยวก่อนนะ
เธอเธอดูนะปะ
อ่ะ
ยังไงตีตี
ปงชึงอ้าว
จ้า หนีสิคะโกโหยเธอโยมอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ขาสั้นๆอ่ะฉันจะวิ่งทันไหม
ฉันว่าเธอล้มอ่ะเธอล้มเหมือนคนที่แบบวิ่งมาเฟียเมื่อกี้
ดูดูว่าเขาจะแพลงยังไงนะคนญี่ปุ่น
เฮ้ยโอ้ย
อ้าว
โอ้ย
อุ้ยโรงพยาบาลด้วยนะ
ไออันนี้มันแต่งเหมือนแต่เหมือนเขาไม่
เหมือนกับ
ตอนแรกเหมือนเขาไม่อ๋อ
ใช่
เขาใส่ตาสั้นแล้วเขาใส่หนีแว่นก่อนแล้วก็หนีเลยอ่ะ
อุ้ยตัวสูงมากอ่ะใส่ขาเทียม
ฉันก็ นี่เธอไปฉันอะ ฉันก็หนี
ฉันอยากจะไปใส่ขาเทียมแล้วฉันจะได้สูง
เธอใส่ทำไมล่ะ อันนี้เหมือน
อะไรอ่ะ
อยู่ในลานจอดรถ
ไปทิ้งขยะลานจอด
โอ๊ย Slender Man
ไม่ฮะฮะ
ฟัง หนี
คือฉันเลือกทางไม่ถูกเลยว่าจะลงทางไหนอ่ะ
เธอ หนีลงถังขยะอ่ะ
เฮ้ยตลกอ่ะแต่มันก็น่ากลัวนะเฮ้ยอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่าพาหัวตัวเองอ้าว
มา อันนี้อยู่ในยิม ฝรั่ง เอ้ยอย่าเอา เอ้ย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 เธอ
อ้าว เฮ้ย หุยเขาเล่นไปทั่วเลยเนาะคือแบบไม่เลือกที่อ่ะ
แต่ แต่ดีนะเขายกไม่หนักนะยกหนักนี่ฉันว่ามีแขนหักแล้ว
เออ แต่แง่แง่เลยอ่ะ
เออ
โอเค
น่ากลัวเหมือนกันนะอันนี้เป็นเหมือน
ก็ดูหนังธรรมดาทั่วไป
เหมือน
อะไรอ่ะ
กำลังแข่งรายการอ้าว
เฮ้ยโผล่มาจริงๆดูสิ
อ้าวมันจะจะกระตกใจ
แบบอุ้ยอันนี้วิธีที่สุดยอดอ่ะฉันอยากเล่นอ่ะเออ
เออ สนุก
พูดไม่ได้โอเค
อ้าว
แกล้งกันได้ลงคอนะ
ทำไมทำทำไมถึงทำกับฉัน
กับฉันได้
ได้โอ้เธอ
เฮ้ยแต่มันเท่นะโอเคตุ่ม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 เฮ้ยเฮ้ย
มันเหมือนศพอ่ะ อ้ายอะไรเหมือนมาเฟียมาเฟีย
มาเฟียมาเฟียหนีสิหนีสิ
ไอ้ หนีหนีหนี
อ้าวเอาวิ่ง
ไอ้
โอ้ยอุ้ยน่าสงสารอ่ะเหมือนพี่กี้เลยอะ
นัสโกนัสโก
น่าสงสารปัตตาเบะโอเค
โอเคอันนี้เหมือนลงลิฟต์เอออันนี้ใช่ไหมนี่น่า
เข้าไปในลิฟต์ โอเคเอ้า
โอ้โหโห
อะไรอ่ะ
โห
เอ้าคือให้ฉันได้หายใจมานะคือหน้าไม่ต้องไปศัลยกรรมที่นี่ เหมือนแจ็คกี้ตอนใส่ถุงน่องเลยอะ
เฮ้ย ฉันสวยนะอันนี้เหมือน
อะไรอะ
อันนี้กำลังงงว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่เออแล้วแก้วกาแฟ
อ่าวิ่งหนีแล้วกัน ว้าย
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
เฮ้ยเฮ้ยดูดิ
นี่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เธอคิดว่ามันจะทันไหมชิคกี้พายว่าไม่ทันหรอก
เธอ ฉันกลัว
เออ
เธอตลก
เฮ้ยแต่ไอไดโนเสาร์นั่นเป็นคนหรือว่าเป็น
แต่ เป็นคนเธอ
อ๋อ
ใส่อยู่เลยนะ
แล้วใครจะกิน
โอ้
โอ้ my god
มันสูงขนาดนี้เลยนะ
อุ้ยเหมือนน้ำพุเลยอ่ะ
โอ้
น้ำพุ
ใครเนี่ยเดี๋ยวก่อนใครจะกินได้ โอ้
เฮ้ยอันนี้
โอ
อะไรอ่ะ
้ อ้าวอ้าว
เฮ้ย
อ้าว รังไห้
อ้าย อุ้ย อุ้ยดูหน้า
เธอ
เหมือน banana เลยบาบาเขาเรียก banana อะไรนะ
เธอ สั่ง
banana split หรอไม่ใช่ดิ
เออเออเธอ กลัวไอ้ตกลิฟต์นะ
นี่ก็ตึกอ้าว
ว้ายอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตกอ๋อเขานึกว่าเขาจะตกลงไปข้างล่าง อ๋อ
อุ้ยหน้าฉงฉ่าหน้า
อันเนี้ยฉันว่าฉันไม่หัวเราะเพราะว่าฉัน
อืมฉันก็ไม่
ฉันเริ่มมีภูมิต้านทานละ
แล้วถ้ามีมีกล้วยเต็มเลยอ่ะอ้าย ในห้องน้ำแบบนี้ก็เล่นเหรอโอเค
กอริลล่ากอริลล่า มาดูไปพร้อมกันแล้วทุกคนนะห้ามหัวเราะนะ
โอเค อ่ะ จุจุ
อ่ะ
จุ
ใครไม่หัวเราะอ่ะพิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะคะว้าวเฮ้ยว้าวเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเธอ
เฮ้ย
เธออันนี้น่ากลัวเฮ้ยเธออันนี้น่ากลัว
อันนี้แกล้งเหรอ หรือว่าความจริงอ่ะ
โอ้ แกงแกงเธอ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ย
แต่อันนี้น่ากลัว ปั้งแล้วเป็นหน้าเป็นหน้าคนเลยอ่ะโอ้
หัวฟาดเลยนะ
my god ถ้าฉันโดนนี่ฉันช็อกอ่ะ
วิเท่อะ โอเค
เอออันนี้อันนี้เหมือน
โอเคมาทิ้งขยะก่อน
แผล ไม่วิ่งกรีดอย่างเดียวกรีดก่อน
ก็ตกใจอ่ะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
วิ่งไม่ได้เลยกรีด
โอเค
ว้าย
มีกล่องเกินเฮ้ยแจ็คกี้อยากแกล้งฉันแบบนี้นะฉันไม่เอานะ
เธอ เธอ เดี๋ยวก่อนฉันฉันไม่มีแรงฉันไม่มีแรงที่จะพูดแล้วฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะ ฉันเหนื่อยมากเลยอ่ะ
งั้น
อะไร
อะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้ยไอตัวหนีบนั่นนะใช่ไหม
สุก สุกอะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้ให้มันตกใจเหมือนเหมือนเหมือนผีเหมือนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ไปบ้างเลย
อะไร
อ้าว
ไอตัวกอริลลาเหมือนเดิม
เดี๋ยวเมื่อกี้มันจ๊ะเอ๋ขึ้นมาเลยเหรอ
จ้าเอ๋สิ หุยคุณยายคะคุณยาย
อันนี้คุณยาย อ๋อ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวฉันกลัวคุณยายช็อก กอริลลา กอริลลา
ใช่
ไม่ใช่ลีน่าเหรอ
ไม่ใช่ไอไอตัวอะไรที่มีสีเยอะๆอ่ะ
ไอตัวตลกเหรอ โจ๊กเกอร์เหรอใช่ไหม
ใช่
ไม่รู้ <laughs> แต่คุณยายตลกมากเลย
ไม่รู้อ่ะ โอเค
มา
โอเคมา ดูกัน เอ้าหมาน้อย
อันนี้หมา อันนี้ก็อะไรขึ้น
อะไรอ่ะ
อ๋อเอา
เอ้า ไอไอ
<laughs> เทปใส
ไอฟองดูนะใช่ไหม
เทปใสเทปใส
เอ้าเหรอ
ไอหมาไซบีเรียนฮัสกี้เนี่ยมันเขาว่ามันเป็นบ้า เนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยเธอเนี่ยเนี่ย
โอเคไอตัวนี้คือ เดี๋ยวดูนะ
อันนี้เป็นคนนะแล้วหมา <laughs> เออ
เฮ้ย
เออเอ้ย หมายังงงเลยอ่ะเธอ
เธอ ฉันว่าหมาน่ารักแต่ไอตัวนั้นอะตลกอะ
อ่ะ น่ากลัว
หุยดีนะแบบหมามันไม่เออ
เดี๋ยว หมายังงงเลยอ่ะ
ไปสิ
ดีนะมันไม่กัดอ่ะ
ไปสิ เออ
โอ้ยพูดได้ด้วยอ่ะเธอปากขยับได้ด้วยอ่ะ
เออ
ฉันอยากซื้อมาเล่นกับเธอจังเลย
มันน่ารักอะอุ้ยฉันไม่ใช่หมา เออ
<laughs> เออ
ว้าย เฮ้ย อันนี้ Cartoon Cat อะหน้ากากโอเค
อ๋ออัน นี้คนใส่หน้า ใส่หน้ากากแมวแล้ว เธอดูแมว
เดี๋ยวดูแมว แมวตัวนั้น
แมว
<laughs> กระเจิงเลย
เธอ แมวหนีเลยอ่ะ
อุ้ยกระเจิงเลยอ่ะ น่ารักดีอ่ะ
เธอขนาดแมวยังหนี
แกล้งแมวก็ได้อ่ะ เออ
ฉันอะฉันก็หนี
ไอเดียเก๋มาก
มาแม่
อ่ะ
ถ้าฉันใส่หน้ากากหมูอะ
เธอก็เหมือนหมู
ฉันไม่ใส่หรอกอันนี้
โอ้โห ดูส
อันินี้อะไรอะ
เอาอะไรอ่ะ
ไอ
แกล้งกัน
ไดโนเสาร์กับเฮ้ย
กับปิกาจูเอ้ยไม่ใช่ดิ
เฮ้ยไดโนเสาร์รุมกัดปิกาจู โอ้ ไอ้ดูน้อง
น่ารัก
ไอ้ดูน้องไม่ไหว
เออ
น้องน่าสงสารมากเลยอ่ะเป็นปิกาจูที่บอกว่าโดนกัดจนเลือดกระฉูดเลยนะ
คือแบบ อืม เฮ้ย ฉันชอบอ่ะ
น่ารักนะ
มันน่ารักนะ แล้วมันก็ตลกด้วย
แต่บางทีฉันก็ไม่อยากโดนแกล้งถ้าฉันเป็นคนโดนแกล้งฉันก็เธอเนี่ยชอบแกล้งฉัน
ฉันได้ไอเดียหลายอย่างเลยนะทุกคนชอบแกล้งไหนมากที่สุดทิ้งคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราให้ถึงหนึ่งล้านด้วยนะคะบ๊ายบาย
เฮ้ย ค่ะ